สวัสดีค่ะ หนูแนนร้าน Smile IT Service นะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมาสรุปงานซ่อมค่ะ เป็น Apple Watch นะคะ Apple Watch Series สี่ ขนาด สี่สิบสี่ มิลนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนมามาในอาการจอเปิดไม่ติดนะคะ หลังตรวจเช็คแล้วก็สรุปว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วหายนะคะ จบงาน ก็เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูเลยว่าหลังการเปลี่ยนเนี่ย เครื่องลูกค้าเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะก็สถานะชาร์จแบตก็ขึ้นตามปกติแล้วนะคะ เราลองเอาออกนะคะ ก็ทัชลื่นใช้ได้ตามปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสี Space Gray ค่ะ ที่สำคัญเลยจะบอกเอ่อว่าหลังการเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตัวจอหรือแบตเตอรี่เนี่ยนะคะของ Apple Watch กับทางร้านเรานะคะ จะไม่สามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่ซื้อเครื่องแกะกล่องออกมาจากศูนย์นะคะ เต็มที่ก็คือได้แค่โดนละอองน้ำแล้วก็ล้างมือนิดหน่อยนะคะ ไม่เหมาะกับการที่ไปเล่นกีฬาทางน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวกาวที่ติดประกอบกับเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นกาวที่เหมือนตอนออกจากศูนย์นะคะ ไม่เหมาะที่จะไปว่ายน้ำหรือดำน้ำนะคะ ใครสนใจนะคะ จะส่งซ่อม Apple Watch ทุกซีรีส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการจอแตกหรือว่าเปิดไม่ติด หรือว่าแบตเตอรี่บวมดันจอ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาที่หน้าเพจ Facebook ของ Smile IT Service ก่อนได้นะคะ มีราคาและโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้ากันเรื่อยๆค่ะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการจะส่งซ่อมก็เหมือนเดิมค่ะ ติดต่อขอที่อยู่เข้ามาทางหน้าเพจ Facebook ของ Smile ไอ ที ได้เลย เดี๋ยวทางนั้นนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบให้บริการลูกค้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าต้องการส่งเครื่องมาซ่อมกับทางร้านเรานะคะ ก็แนะนำให้ห่อบับเบิ้ลกันกระแทกแบบนี้นะคะ หลายๆชั้นเลยค่ะ ใส่กล่องซีลมิดชิด กรอกชื่อผู้รับและผู้ส่ง และรายละเอียดที่อยู่ให้ครบถ้วนเลยนะคะ เมื่อเครื่องของท่านถึงทางร้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวนางจะมานั่งแกะกล่องรีวิวให้ดูกันสดๆแบบตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่ทางร้านเราเปิดให้บริการทุกสาขาก็ ลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ อาจจะมีเวลามาไลฟ์กันตอนสายๆหรือเย็นๆค่ำๆแบบนี้เลย วันนี้ก็จะมาสรุปงานซ่อมหนึ่งงานเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมารีวิว หรือว่าแกะกล่องงานซ่อมต่างจังหวัดอะไรก็ฝากช่วยติดตามกันด้วย อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ของทางร้านเรา ชื่อ Channel ว่า Smile ไอ ที Service เหมือนกันค่ะ ในนั้นจะมีคลิปวิดีโอ เป็นการสอนงานซ่อม การแกะเครื่องเปลี่ยนอะไรต่างๆของช่างแต่ละสาขานะคะ ลูกค้าคนไหนไม่สะดวกเข้ามาร้าน หรือว่าอยากได้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถตรวจเช็คเองได้เบื้องต้นที่บ้านก็ลองเข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่างทุกสาขาของ Smile ไอ ที Service ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปอะไรดีๆ ก็จะได้เข้ามาชมพร้อมกันเนาะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ